ขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่พิธีเปิด The Mall Group ลดฝุ่นอุ่นใจปีที่ 2 ครับ
โครงการนี้ Clean List Plus นะครับซึ่งเป็นโปรลดฝุ่น PM 2.5 แล้วก็มุ่งหวังให้กรุงเทพมหานครนั้นเป็นเศรษฐกิจสีเขียว
เรื่องของฝุ่น PM 2.5 นี่เป็นวาระของชาติแล้วนะครับ เรารู้สึกภูมิใจนะครับที่เป็น พลังความร่วมมือในครั้งนี้ให้สะท้อนถึงการบูรณาการที่สามารถสร้างผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมอย่างยั่งยืน
ก็ขอให้โครงการทำต่อไปเรื่อยนะจนกระทั่งฝุ่นหมดไปจากกรุงเทพต้องมีสักวันหนึ่งอ่ะที่เราจะเป็นฟ้าใสทุกวันไม่ต้องมากังวลกัน แล้วก็ถ้าเกิดร่วมมือกันผมว่าวันนั้นมาถึงครับ